พบกับผมจันสอนลุยแหลก
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมจันสอนลุยแหลกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ อากาศดีนะครับช่วงเช้าวันนี้แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับอากาศเย็นด้วยนะครับ นี่ผมก็ มาก็ไม่ค่อยได้เจอนางแล้วนะครับเพราะว่าเธอนะ <coughs> ไม่รู้ว่า เธอกลัวหรือเปล่านะครับเวลาเธอออกมาเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีคนมาหาเห็ดอยู่นะครับช่วง เวลากลางคืนหรือว่าเวลาช่วงเช้านะครับ เธอก็เลยไม่กล้าออกมาหรือเปล่านะครับ นี่ผมก็จะมา ให้อาหารปลานะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลอง เธออยู่ที่นี่แหละนะครับไม่แน่ใจว่าเธอเนี่ย จะออกมาอีกหรือเปล่านะครับวันนี้เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มพลุกพล่านนะครับแถวนี้ก็เลยทำให้ เอ่อเธอเนี่ยกลัวหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ไม่กล้าออกมากลัวว่าจะเจอผู้คนหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเคยพา เอ่อเพื่อนมานะครับตอนที่เจอนางนะ นางก็เดินหายไปเลยนะครับเหมือนกับเธอเนี่ยก็ จะ รู้สึกว่า ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับเวลาที่เจอคนหรือว่าเจอ คนที่แบบไม่เคยรู้จักนะครับเพราะว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าผมไปรู้จักกับเธอได้อย่างไรนะครับก็ ผมเนี่ยไปเจอเธออยู่ที่กลางเขานะครับหลังจากนั้นก็ไปหาเจนชัยนะครับ ถึงได้รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นพี่น้องกับ กุหลาบนะครับแล้วก็ ถึง หลังจากนั้นก็เธอก็ได้ ตามผมมานะครับอันนี้ไม่รู้ว่าหลงตัวเองไปหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็เริ่มเจอเธอบ่อยขึ้นนะครับหลังจากที่ สร้างความไว้วางใจให้ซึ่งกันและกันนะครับตัวผมก็ไม่ได้หวังที่จะเป็นอะไรกันนะครับหวังแค่เป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่า พี่พี่ เอฟ ซี หลายท่านก็ ถามนะครับว่าผมได้มีครอบครัวอย่างก็ ยังไม่มีครอบครัวนะครับแต่ว่าเธอ เนี่ยไม่รู้ว่าเธอมีครอบครัวหรือเปล่านะครับแล้วก็เหตุผลที่ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เธอนะเพราะว่าผมเองก็ ไปตามหาปู่เผานะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เจอปู่เลยนะครับก็อยากจะไปถามที่มาที่ไปของเธอก่อนที่ จะตั้งชื่อให้เธอนะครับก็ไม่รู้ว่าปู่เนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปให้อาหารปลานะครับแล้วก็เปิดน้ำ ในสวนนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำกันเลยนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับ ก็จะมีเสียงนกนะครับเพราะว่า แถว ที่ผมตรงนี้นะครับก็ จะมี ต้นไม้ใหญ่นะครับพวกนก หรือว่า พวกสัตว์นะครับก็จะชอบ มา หาอาหารกันนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะมากิน พวกหนอนนะครับ มะเขือพวงเดี๋ยวต้องมาทำเมนูให้พี่ๆได้รับชมกันสักครั้งหนึ่งนะครับ กับเมนู กิน อ่า ขนมจีนนะครับ ถือว่าได้พาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับชมสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้อาหารปลานะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ปลาก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวพา พี่ไปดูอ่าลูกฝรั่งนะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูลูกฝรั่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ลูก เริ่มโตแล้วนะครับ แต่ว่าที่ไม่ได้ห่อไว้ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ ก็ลูก เล็กกว่ากำปั้นนิดหนึ่งนะครับ จะมีลูก หลงๆอยู่นะครับ นี่ นี่ก็โอ้โหใหญ่แล้ว นะครับ จะมีอยู่ ไม่รู้ว่าถึงสิบลูกหรือเปล่านะครับ ต้นพริก ก็เริ่มโตแล้วนะครับ คือกลัวอย่างเดียวครับกลัวน้ำแห้งนะครับเพราะว่าทำสวนนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือน้ำนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็คือจบเลย ไม่รู้ว่าลูก ขนาดนี้นี่ พี่กินกันได้ยังครับเนี่ย ก็ประมาณสักใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็ ไม่ได้เจอ เธอเลยนะครับไม่รู้ว่า ช่วงนี้ เป็นเพราะว่าคนเนี่ย มาหาเห็ดกัน เยอะหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้เธอนะไม่กล้าที่จะ ออกมานะครับ นี่ก็เป็นขานะครับคล้าย แล้วก็เป็นมีต้นมะละกอ นี่ก็ ลิ้นฟ้าเนี่ยผมก็จะไม่ ตัดทิ้งนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละนะครับ พอเผื่อโตขึ้นมาแล้วจะได้กินนะครับ วันนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับ อ๋อ ใช่เลย เอาเธอ มาแล้วเหรอ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ เธอ สวัสดีครับ เธอ ทำไมวันนี้มาเช้าจังอะ แต่ก็ดีใจนะครับเธอน่ะใส่ อ่า เสื้อผ้ารองเท้าที่ผม นำมาให้เธอนะครับ เธอกินข้าวยัง เดี๋ยวผม จะลอง ขอให้เธอน่ะเปิดหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเธอ จะกล้าหรือเปล่านะครับ กล้องไปใกล้ๆนะครับ เธอ เอาแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่ผ้าคลุมมาแล้วเหรอ หนามเยอะใช่ไหมที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเผาให้นะ โอ้ทิ่มขาเลย เธอกินอะไรยัง กินแล้วเหรอ เอาแล้วเธอกินข้าวกับอะไรอ่ะ กินข้าวกับผักเหรอ แล้วถ้าเรา ขอถ่ายหน้าเธอได้ไหม ทำไมอ่ะ เออดูหน้าเธอเหมือนกับ ปานจะใหญ่ขึ้นเลยนะ ใช่ไหม ก็ พี เอฟ ซี หลายคนก็อยากจะเห็นหน้าเธอไง ทำไมเธออายเหรอ เธอไม่ต้องอายหรอก รูปร่างหน้าตายังไงจิตใจ บริสุทธิ์จิตใจดีก็พอแล้ว ใช่ไหม แล้วทำไมเธอรีบรีบกลับจังอะ ไม่ไปเที่ยวสวนเรากันเหรอ ให้แม่เธอ พ่อแม่เธอมาเที่ยวสวนเราด้วยสิได้ไหม เอาแล้วถ้าเราถามเธออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม เธออย่าโกรธนะ เธอมีครอบครัวยัง เอาจริงๆแล้วนะยังไม่มีครอบครัวใช่ไหม ให้เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม แล้วเธอมานี่เธอกลัวไหม แล้วเธอได้ไปเที่ยวหา หรือว่าเจอกับน้องเธอบ้างไหมกุหลาบอ่ะ แล้วทำไมวันนี้ดู เธอหน้าเศร้าๆจัง ไปเที่ยวสวนกับเรากันดิ ได้ไหม คือ ตอนนี้เหมือนกับ เธอ ทำหน้าแบบเศร้าๆนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าเธอเนี่ย เป็น อ่า อะไรนะครับหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรมานะครับ ก็เมื่อกี้ก็ขอดูหน้าเธอนะครับเธอก็เหมือนกับ จะ ไม่ค่อยพอใจนะครับผมก็ ไม่ได้อยาก อันนี้เยอะนะครับขออะไรเธอเยอะนะครับเพราะว่าเธอเหมือนกับว่าแค่ออกมาชมบรรยากาศด้านนอกนะครับหรือว่าในมิติของเรานะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะรบกวน เธอเท่าไหร่นะครับ นี่เหมือนกับเธอก็รีบมาแล้วก็รีบกลับนะครับ ไม่รู้ว่า ต้อง อ่า รีบกลับไปไหนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเจออะไรมานะครับเพราะว่าเหมือนกับ เธอน่ะหน้าเศร้าๆ บ๊ายบายเธอ เดี๋ยวเจอกันนะเธอ เอา ได้ยินไหม ได้เจอกันแป๊บเดียวนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเธอน่ะ จะรีบกลับไปไหนนะครับ อ๋อ เศร้าเลย เหมือนกับวันนี้เธอก็ ทำหน้าเศร้าๆนะครับ เหมือนกับ เธอก็อยากจะมาอยู่นานๆนะครับแต่ว่าเหมือนกับออก มาได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ต้องรีบกลับไปนะครับ โอ้ก็ สงสารนะครับ ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยต้องเจอเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ ก็กะจะบอกว่า จะไปเก็บลูกฝรั่งให้นะครับ เธอก็เหมือนกับรีบกลับมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะลอง มาในช่วงเย็นๆอีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนอ่ะพลุกพล่านเยอะนะครับเธอก็เลยเหมือนจะกลัวแล้วก็กังวลหรือเปล่าผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับเก็บพี่เดี๋ยวมาติดตามตอนเย็นกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเธอน่ะจะออกมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมจะเอาฝรั่งนะครับฝากให้พ่อแม่เธอนะครับ ก็ภาวนาให้เธอออกมานะครับ